คุณธรรมกล้าหาญเชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้
เลย
กำลังได้อารมณ์
ใครร้องได้ก็ร้องนะใครร้องได้เพลงนี้ก็ น่าจะเป็นเพลงสำหรับคนที่เกิดตั้งแต่พ.ศ.ประมาณสัก70 80อะไรประมาณนี้
นะกำลังได้ feel เลยใช่ไหมเพลง
จากกัน ขอสัญญา ว่า ทับ ตา ว่า พบกันใหม่ ไม่นานหรอกนะ หัวใจ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
ครูครับไม่ทันยุคนี้ครับ
ไม่ทันแล้วนี่เสียงเพลงเสียงใครครับเสียงใครร้อง
แล้วคนหนึ่ง ถึง กับดวงใจ
ร้องด้วยร้องด้วย
นั่นแหละเพลงเนี่ย
ไม่ดังแล้ว ดังหน่อยไม่แตก
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา รู้สึกว่ากระแทกของฝั่ง จะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู้ฟันฝ่า น้อยรักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ไปแล้วไปแล้ว มอไซค์สองคนนี่
อ้าวเดี๋ยวทั้งหมดเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูป
คุณธรรมกล้าหาญเชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้